ชาดก ห้าร้อย ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่า ขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ อรรถกถาปาทัญชลิชาดก ชาดกว่าด้วย ปาทัญชลีราชกุมาร ในอดีตกาลสมัยพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี มีท่านอำมาตย์อยู่ท่านหนึ่ง ทำหน้าที่คอยสั่งสอนถ่ายทอดศาสตร์และศิลป์ด้านต่างๆให้กับพระโอรส ซึ่งมีพระนามว่า ปาทัญชลี วันหนึ่งขณะที่ท่านอำมาตย์ให้การถวายการเรียนการสอนอยู่นั้น พระโอรสทรงเหม่อมองไปยังท้องฟ้าสีสดผ่านหน้าต่างบานใหญ่ องค์ชาย องค์ชาย เป็นอะไรหรือพะยะค่ะ เปล่า ไม่มีอะไร ทรงเรียนต่อเลยไหมพะยะค่ะ ท่านอำมาตย์เอ่ยถาม ด้านองค์ชายมีท่าทีอึกอักเล็กน้อย ก่อนที่จะพยักหน้าเบาๆ อย่างนั้นก็ได้ ครึ่งชั่วโมงต่อมา ขณะที่ท่านอำมาตย์กำลังอธิบายอย่างเข้าด้ายเข้าเข็ม ด้านพระโอรสที่กำลังนั่งเรียนถอนหายใจเบาๆ ก่อนเอ่ยปากขึ้น ข้าไม่อยากเรียนแล้ว หยุดเถิด สอนต่อไปความรู้ก็ไม่เข้าสมองอยู่ดี ท่านอำมาตย์ชะงักค้าง ต่ออีกหน่อยเถิด ตอนนี้ช่วงเนื้อหาสำคัญ อีกแค่บทเดียวก็จบแล้ว ไม่เอา ข้าอยากนอน วันพรุ่งนี้ค่อยต่อ ขณะนั้นองค์ชายก็ลุกขึ้น เดินตรงไปยังที่นอน ก่อนทิ้งตัวลงบนเตียงนุ่มสีขาว ออกไปสิ พะยะค่ะ หลังจากนั้นเป็นต้นมา เหตุการณ์เช่นเดิมก็วนซ้ำไปมา จนท่านอำมาตย์เอือมระอา เมื่อเวลาผ่านไป พระราชาได้สิ้นชีวิตลง เหล่าอำมาตย์จัดงานถวายพระเพลิงเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน ก่อนจะปรึกษาหารือว่าจะอภิเษกปาทัญชลีราชกุมารครองราชสมบัติต่อจากพระราชาองค์ก่อน แต่ก่อนที่เหล่าขุนนางจะตัดสินใจ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งแต่งตั้งได้ไหม ท่านอำมาตย์ประจำพระองค์เอ่ย ทำไมถึงท่านปฏิเสธเช่นนี้ เนื่องจากข้านั้นเป็นครูคอยถวายการสอนพระโอรสตั้งแต่พระองค์ยังเยาว์วัย พระกุมารนี้มีพระทัยโลเล เชื่องช้า พวกเราน่าจะทดลองดูก่อน แล้วค่อยอภิเษกพระโอรสขึ้นเป็นราชา หลังจากเหล่าขุนนางได้ฟังเหตุผลแล้ว ต่างเห็นด้วยกับความคิดนี้ จากนั้นเหล่าข้าทาสบริวารต่างช่วยกันจัดเตรียมสถานการณ์ต่างๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง พระโอรสพะยะค่ะ มีอะไรหรือ ช่วยไปดูการตัดสินของนักโทษผู้หนึ่งได้ไหม ได้สิ งั้นเชิญตามกระหม่อมมาทางนี้ ก่อนที่ท่านอำมาตย์เดินนำหน้าไปจนกระทั่งถึงท้องพระโรงขนาดใหญ่ ที่ตอนนี้เต็มไปด้วยเหล่าอำมาตย์ขุนนางมากหน้าหลายตายืนประจำตำแหน่งกันอย่างเรียบร้อย ทำไมเหล่าขุนนางมากันเยอะขนาดนี้ ท่านเรียกประชุมเหรอ เปล่าพะยะค่ะ จากนั้นท่านอำมาตย์เชิญพระโอรสนั่งลงบนเก้าอี้ที่ตั้งอยู่ข้างๆ วันนี้คือวันตัดสินนักโทษคดีลักทรัพย์ จากความผิดของเจ้าคือ ติดคุกใต้ดินเป็นเวลาทั้งหมดห้าปี เดี๋ยวก่อนสิ ทำไมถึงตัดสินเช่นนี้ ท่านนั้นยังไม่ได้สืบพยานหลักฐาน แล้วตัดสินว่ากระผมเป็นคนทำผิดได้ล่ะ แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลย ท่านช่วยพิจารณาใหม่ได้ไหม จำเลยพูดอ้อนวอน พานักโทษไป ทำไมถึงทำเช่นนี้ จำเลยได้แต่ร้องโอดครวญ ก่อนหันหน้าไปทางปาทัญชลีกุมาร องค์ชาย กระหม่อมไม่เคยกระทำความผิดแม้แต่น้อย ได้โปรดช่วยหม่อมฉันเถอะ ด้านองค์ชายที่ตอนนี้นั่งนิ่งทอดสายตามองไปที่นักโทษด้วยสีหน้าหนักใจ พระองค์ หม่อมฉันเป็นผู้บริสุทธิ์ เจ้าอำมาตย์คนนี้ต่างหากที่ใส่ร้ายหม่อมฉัน พระองค์ได้โปรดพิจารณาเรื่องนี้อีกรอบ เสียงตะโกนโวยวายดังไปทั่วห้องโถง อย่ามาจับข้านะ ข้าไม่ผิด พยายามดิ้นให้หลุดออกจากการจับกุมของเหล่าทหาร ปล่อยข้านะ องค์ชายได้โปรด ก่อนที่นักโทษคนนั้นจะถูกทหารลากออกไปจนลับตา เมื่อทุกอย่างเงียบลง ท่านอำมาตย์หันหน้ามาทางพระโอรส แล้วเอ่ยถามขึ้น พระองค์ทรงเป็นอะไรหรือ ทำไมถึงทรงเม้มพระโอษฐ์เช่นนั้น ท่านอำมาตย์เอ่ย แต่ก็ไม่มีแม้แต่คำตอบที่ตอบโต้กลับมาแม้แต่น้อย ถ้าพระองค์ยังคงเงียบ กระหม่อมนั้นไม่สามารถรู้ใจได้ มีเรื่องหนึ่งที่กระหม่อมจะอธิบายเรื่องหนึ่งกับพระองค์ ทหาร เจ้าไปพานักโทษมาสิ ขอรับ จากนั้นไม่นาน จำเลยที่ท่านอำมาตย์เพิ่งตัดสินไปก้าวเท้าเข้ามายังห้องท้องพระโรงอีกครั้ง เหล่าขุนนางอำมาตย์มาดูการตัดสินเริ่มซุบซิบไปต่างๆนานา การตัดสินครั้งนี้คือบททดสอบเรื่องปฏิภาณไหวพริบของพระองค์ก่อนที่จะรับตำแหน่งพระราชา จากนั้นจึงหันไปทางนักโทษก่อนเอ่ย ท่านช่วยเฉลยเรื่องที่เกิดขึ้นให้ทุกคนที่อยู่ในนี้ฟังได้ไหม ขอรับ เมื่อสองวันก่อนขณะที่กระผมนั่งทำงานอยู่ ท่านอำมาตย์เข้ามาขอให้ช่วยร่วมมือกันกับการวางแผนทดสอบครั้งนี้ ท่ามกลางเสียงฮือฮาของเหล่าขุนนาง พระโอรสที่จะมารับบทบาทพระราชาในอนาคต ปาทัญชลีราชกุมารพระองค์นี้ ทรงไม่ทราบว่าสิ่งใดเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรม สิ่งใดเป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ ปาทัญชลีราชกุมารพระองค์นี้ นอกจากจะเม้มพระโอษฐ์แล้ว ย่อมไม่ทรงทราบเหตุการณ์สักนิดหนึ่งเลย พวกอำมาตย์เมื่อรู้ว่าปาทัญชลีราชกุมารทรงเหลวไหล จึงอภิเษกพระโพธิสัตว์ขึ้นครองราชสมบัติแทน ณ โรงธรรมที่ตอนนี้เต็มไปด้วยบรรดาพระภิกษุสงฆ์กำลังฟังพระศาสดาไขข้อข้องใจเรื่องพระโลลุทายีเถระ เรื่องขัดคอเหล่าภิกษุสงฆ์ว่าพระมหาสาวกเหล่านี้จะรู้อะไรทัดเทียมเราหรือ จนเหล่าภิกษุไม่ค่อยสบายใจ จึงนำเรื่องมาคุยกัน พระศาสดาจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่ในบัดนี้เท่านั้น แม้เมื่อก่อนโลลุทายีก็ไม่รู้อะไรอะไรอย่างอื่นยิ่งกว่านั้น พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดก ปาทัญชลีราชกุมารในครั้งนั้น ได้เป็นพระโลลุทายีในครั้งนี้ ส่วนอำมาตย์บัณฑิต คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดกห้าร้อยชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ